โอเคกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องปร่งปล่อยเป็สุขุสุขคนเนาะมืัอนี้มาพบกับเบาเกยกับซองเบาเกย์มังเหนืออีกเนาะมืัอนี้เบาเกยจะพาทุกคนไปไปเที่ยวชมเนาะไปลินลินอ่างน้ำอ่างน้ำบานเกย์บานเบาเกย์องเนาะแล้วก็สิพาทุกคนไปงมหอยเนาะหาหมูมาเนาะหมูคนเดียวเนาะนี่เนาะนบรรยากาศอยู่อ่างน้ำเนาะอ่างน้ำน้ำเลียนเนาะ เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวสี้เอาให้เบิงนะ้งเนาะตอนมันหอนเนาะเดี๋ยวนี้ก็บหอนอยู่เดี๋ยวห่อไปเฮ็ดคลิปงมหอยก่อนเนาะมาแล้วเนาะทุกคนมาเดี๋ยวนี้ห้อมางมหอยกันเนาะอันนี้จะเป็นมูบอเกยเนานะขออนุญาตเกศเสือเดอ้อเพราะว่ามันมันหอน <c oughs> เกศเสือโซกา้าเต็มแล้วเดอ้อหอยอันนี้จะเป็นน้องเนาะนี่ได้หอยตัวใหญ่เนาะโอ้ยมานมานันโอ้ยตุบปลา để bỏ cười chỉ ngôm bằng nó để bỏ ui hiền đậu nè nó hoài hoài bắc quang con thầy khó ơn vào hoài nhăng hoài bắc quang cần bỏ con lao khó ơn vào hoài bắc quang đó theo bàn bọc bầu cười ơn vào ui oh, tốt đi đi nhăng hiền nó hoài bắc quang thế nữa hay mua hoài đây á xin sí. มาตังก้มตูตปาเนาะมึงเช็ดกูโอ้ยเล่นแล้วนี่เนาะจะเป็นอ่างน้ำแถวบานเบาเกยมักอาบมักเอาไปกินไปใส่เนาะอันนี้ก็เป็นต้นไม้ญ่ประมาณสองซ้ำร้อยกว่าปีนี่แหละ

มืัอน,นี้อากาศหอนมีอนะมีเอ็มีเฟื่อกันยังหอนเนาะมืัอน,นี้หอนหอนผิดปกติผู้ใดอยากมาเที่ยวชมบ้านเบาเกยมาได้เดอ้อยินดีต้อนรับเดอ้อสิพาไปอาบน้ำน้ำเนาะไปสิพาไปอาบน้ำนเลี้ยนเนาะอ่างน้ำน้ำเลี้ยนอันนี้จะเป็นบึงเป็นน้องเนาะมันจะเป็นทางหมู่บ้านเนาะนีะ่นเขื่อนเบาเกยอยู่นี่ เงินเบาเกยเนาะโอเคนะ้นอน้องมนีโอ้ยบนนี้ถือบนหมสบายโอเคนะน้องบนนี้กะมันแกอยากลกนอยนึงเนาะเพราะว่าเป็นน้องที่เขาบาเอาแล้วเนาะน้องที่เขาชิมแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีตัวป่ามีตัวหอยอยู่เนาะเบาเกยบบมีเวียงยังมนีวางกันเลยพามูมางมมาง้มแล้วก็เมื่อไปเกีมกับเราขาวเนาะ น่นะได้แต่จำหนีบวกเกินบุกของมูสิได้หลายบ่เนาะนะมาเบิ้งโอ้หัวใหญ่ๆเลยทุกคนบุกไหมโอเคแนละ้วกลับเลยเขาไปไปไอศครีมมเลยไปโอเคเดี๋ยวนี้เขาไปดินอ่างน้ำก่อนเนาะไปอาบน้ำเนาะอาบน้ำ้างเนื้อล้างตูเนาะแล,ะล้วไปอาบน้ำเออแล้วก็ไป <laughs> กลับไปแกงกินมันกบเบิ้นนะซิง นี่ yeah. อังน้ำเนาะโอเคเดี๋ยวมายืนยนี่เลยเนาะสบายยื่นเลยนะทุกคนโอ้ยิ้สบายยิ้สบายเนาะมีน้นนนำมาลงลิ้นกันนะฮะทุกคน Oi. <laughs>

่อยล่างได้แล้วเนาะเดีบผมเด็กมัอับน้านี่ คนฟ้าอาการมือนี้เป็นใจไรเนาะมือนี้อากาศกระหอนก็ได้ยูลาผมไปเวียกแล้วมาอาบน้ำเนะาะอาบน้ำอะไรกันมาเคล่อนหอยลินาอาบน้ำตรงการเด้อทุกคน เดีวคชุ่ชรน่ลามเนาะทุกคน่อุ้ยโอ้ตกแล้วเนี๋ยวไปะกวงคนไทยเขาเอินวะหอยย่างเขาเมนบอกมาบอกเบาเกลนเด้อ นเนาะคลิปนี้กัสมีแต่ซ้ำนีแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวจะไปกลับบ้านไปแกงเนาะแกงหอยเนาะไปเฮ็ดกินก่อนโอเคใครที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเบ,าเบ้าเกยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดเฮ็ดคลิปของเบ้าเกยเนาะบ่ผิธนะบดบ่ซื้อบ่ใดกับพัฒนขออภัยนัมเด้อเพราะว่าบ่เป็นคนมักเว้าปานใดเว้าก็บ่ดซื้อบ่จาบ่จาบจาเจงเองีก Okay, keep me because I need this you know. Bye bye.